สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรพงษ์วงศิลป์ครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตเรื่องอาการของผมที่ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบครับผม แล้วก็โรคกระดูกต้นคอเสื่อม รักษาตัวมาได้จะเข้า 5 เดือนนี้แล้วครับ หลังจากที่ป่วยมาได้เกือบ 5 เดือน ช่วงเดือนแรกๆนั้นโอ้โหผมเดินแทบไม่ได้เลยครับ ก็พอดีผมมาเจอกับตัวอาหารเสริมตัวเนี้ยครับผม เอโดซี่ครับผม ตัวนี้ผมกินมาได้ 2 ขวดครึ่งแล้วครับ อาการจากเดินไม่ค่อยไหว ตอนนี้อาการผมก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับครับ พอกินเอโดซี่นะครับ ดีจริงๆครับ ลองกินดูได้ครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดต เดินให้ดูอีกรอบนึงนะครับเนี่ยครับที่ผมเดินให้ดูครับผม ก็ดีขึ้นมาอย่างมากเหมือนกันครับรู้สึกว่าเราเดินเริ่มดีขึ้น แต่ก็น่าจะต้องกินไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหายขาดนะครับ ก็วันนี้ผมก็ขอขอบคุณเอโดซี่ด้วยครับ เอโดซี่กินเพื่อสุขภาพครับ ดีจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ